สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงมือถือรุ่น Redmi Note 9s มีอะไรบ้างติดตามครับ ในส่วนหน้าจอจะให้อยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น 20:9 มาพร้อมกับ CPU Snapdragon 720G และ RAM ให้มา 4 GB และ 6 GB นะครับ มี 2 ขนาด ความจุจะอยู่ที่ 64 GB และ 128 GB นะครับ สามารถรองรับ Memory Card ได้แบบแยกช่องนะ กล้องหลังนะครับจะให้มาทั้งหมด 4 ตัว กล้องหลักคือ 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องเลนส์วาย 8 ล้านพิกเซล กล้องมาโคร 5 ล้านพิกเซล และกล้องสุดท้ายคือกล้องวัดระยะลึกตื้น 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มีรูหูฟัง 3.5 อยู่นะ นี้จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android 10 มีแบตเตอรี่ให้มาทั้งหมด 5,020 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไฟ 18 วัตต์ด้วยนะ สีที่ให้มานะครับจะมีอยู่ 3 สี มีสีเทา สีขาว และสีฟ้า อันนี้พอร์ตชาร์จนะครับจะเป็น Type C แล้วนะ ส่วนราคานะครับ แรม 4 GB ROM 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 6,499 บาท ส่วนแรม 6 GB และ ROM 128 GB ราคาจะอยู่ที่ 7,999 บาท จะเริ่มจำหน่ายในวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบข่าวสารของเรารบกวนกดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารของเราด้วยนะ ขอบคุณมากครับ